ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารู้จักเครื่องมือนะคะ ง่ายๆพื้นฐานนะคะของตัวโปรแกรม ARCHICAD นั่นก็คือเครื่องมือของการ drag นะคะหรือ move นะคะเรามาดูกันค่ะ ดังตัวอย่างที่เห็นนะคะ เราทำการสร้างไว้1ต้นนะคะ ก็คือลักษณะต้นไม้เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องมือกันค่ะ วิธีการนะคะก็คือให้เลือกวัสดุ นะคะ เสร็จแล้วมันจะมีเครื่องมือ drag นะคะอยู่ใน palette ให้ทำการเลือก drag ค่ะ แล้วทำการขยับมายังตำแหน่งที่ต้องการจะใช้งาน นะคะ แค่นี้ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องมือ drag ก็จะสามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะ อันนี้นะคะในส่วนต่อมาค่ะ เดี๋ยวจะทำการขยับไปในระยะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็เครื่องมือ drag ขยับก็ไม่ได้ยากอะไรง่ายๆนะคะ ในส่วนต่อมาค่ะจะทำการ Copy นะคะ ก็ให้เลือกชิ้นเดิมค่ะ กด Ctrl 1ที นะคะ เสร็จแล้วทำการพิมพ์ระยะที่ต้องการค่ะ ก็จะได้มาเป็น2ต้นละ นะคะมากไป1ตัวนะคะ ก็ใส่ระยะลงไปนะคะ ต่อเนื่องลงไปเรื่อยๆได้ โดยการกด Ctrl กับ Alternate ค้างไว้นะคะ ก็จะสามารถเขียนเครื่องมือในการ drag แล้วก็ Copy ขึ้นไป นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับมาทางด้าน ขวามือนิดนึงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกชุดหนึ่ง โอเค นะคะ นอกจากนี้นะคะ เครื่องมือตัวนี้ค่ะ เมื่อกี้เราใช้จากใน palette นะคะ เราสามารถที่จะใช้จากการคลิกขวาได้ นะคะ ก็จะเลือกลักษณะในหมวดคำสั่งของ move นะคะ แล้วก็ทำการ drag เช่นเดียวกันค่ะ ก็ขยับมาโดยการใส่ระยะนะคะ แล้วก็ทำการเลือกใหม่ค่ะ นะคะ อันนี้คือกรณีที่แบบคลิกขวา ซึ่งแต่ละวิธีค่ะ การทำงานคือจะใช้กันอยู่ที่ความถนัด ของท่านในการเลือกที่จะใช้เครื่องมือ นะคะ โอเค นอกจากนี้นะคะ ในการ Copy and Drag เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้คีย์ลัดคือ Ctrl D นะคะ จะสังเกตเห็นจากแถบเครื่องมือ นะคะ เครื่องมือต่อมาคือการ Copy ต่อเนื่องนะคะ Ctrl D แล้วก็ตามด้วย Ctrl Alternate นะคะ ก็คือการ Copy ต่อเนื่อง นะคะโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ การ Copy นะคะ แล้วก็การขยับ ทีนี้เดี๋ยวจะทำการใช้คำสั่ง Marquee ค่ะ เราลองครอบกันดู แล้วเรามาดูต้นไม้ที่เราทำการสร้างไว้ นะคะ โอเค ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นะคะ ต้นที่เราทำการใส่มา เราใส่ในระยะทุกๆ5เมตรนะคะ โดยใช้คำสั่งไม่ว่าจะจาก Palette หรือจากแถบเครื่องมือ นะคะ สามารถใช้วิธีไหนก็ได้เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ความถนัดของการใช้งาน เสร็จแล้วนะคะ โอเค ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะสำหรับเครื่องมือในการ drag and copy นะคะ ก็โอเค ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและรับฟังนะคะ นี่คือทิปเล็กๆน้อยๆนะคะ ของการใช้เครื่องมือพื้นฐานของโปรแกรม ARCHICAD ค่ะ แล้วถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาในทางบริษัทเรานะคะ หรือเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ ก็คือ archicadthai.com นะคะ หรือติดต่อมาทางเซลล์ที่ท่านได้ประสานงานอยู่ก็ได้เช่นกันค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและก็รับฟัง แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ แล้วกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ